พาพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันอีก เป็นคลิปแถมแล้วกันครับมื้อนี้ พ้อกันมื้อนี้เป็นไดน้อพี่น้องเฮาทางบ้านฝนตก พายุเข้าเพียงไหนนะว่าบ้านผมนี่มาสองคืนรวดเลยครับพี่น้องเฮา นี่ก็คือสภาพอย่างที่เห็นมื้อนั้นมาก็แห้งๆอยู่นะครับผมแต่มื้อนี้มาก็จังซี่ล่ะนะครับผม มาฟาร์มของ พี่นายห้อยสันนะครับผมกับบ้านเป็ดนะครับที่ผมลงไปนะครับสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อพอดีมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง มาเบิ่งแม่อุทัยนะครับผมนี่แม่อุทัยนะครับ กะเรากะ ติดต่อผมเข้ามากะ นี่แหละครับพี่น้องเฮาผมบอกละผมลงควายไปถ้า พี่น้องเฮาสนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงอยากจะเอาไปนั่นหรือแสดงความจริงใจให้เบิ่งว่าอยากได้ควายไปเลี้ยง ผมก็ยินดี ผมยินดีที่พามานะครับจริงๆแล้วผมให้เบอร์ให้หยังของเจ้าของควายผมให้ไว้ทุกคลิปนะพี่น้องเฮาก็ รบกวนพี่น้องเฮาแหน่จักหน่อยว่าบางครั้งก็เบอร์โทรมันอาจจะอยู่ช่วงกลางๆคลิปเด้อพี่น้องอยู่กลางๆคลิปกับช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็ ค่อยๆเสิร์ชหากัน เบิ่งไปจักหน่อยนะครับพี่น้องเฮา ถ้าผมให้เบอร์ไว้ก็โทรหาเจ้าของเพิ่นล่ะครับผมก็ดีที่สุดนะครับแต่ว่าคันผู้ใด บ่สะดวกเว้ากับเจ้าของควายอยากจะเว้ากับผมก็เว้าได้นะครับพี่น้องเฮาผมก็ ยินดีนะครับผมยังมื้อนี้ก็ มีพี่น้องทางชัยภูมินะครับผมนั่น เพิ่นให้ผมพาเขามาหาแม่อุทัยนะครับผมฟาร์มนายฮ้อยสัน อันนี้แม่นี่ก็โอ้นี่ครับผมแม่สายสุรินทร์นี่ก็ ประมาณแปดเก้าเดือนแล้วครับพี่น้องเฮา อ่ะมาลูกมา แปดเก้าเดือนลั่นแล้วนะครับผมใกล้แล้วนะครับผมผมคิดว่าบ่น่าจะเกินสามสิบมื้อนะครับพี่น้องหรือสี่สิบห้ามื้อผมว่าน่าจะน่าจะออกนะครับผม นี่เพราะว่าใหญ่ม่านใหญ่แล้วนะครับพี่น้องเฮา ก็มีพี่น้องเฮาหลายคนก็ติดต่อผมมากะ อยากให้ผมพามาเบิ่งอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้มาก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าพอดีพี่น้องทางชัยภูมิอาจารย์เพิ่นนะครับผมเราเป็นอาจารย์เกษียณนะครับผมเราเป็นอาจารย์เรา เออรี่แล้วนะครับผมเราก็ออกมาอยู่บ้านเราก็เลี้ยงควายนะครับผมเราอยากหา ควายไปเป็นหมู่กันเพราะฉะนั้นผมก็พามาครับพี่น้องเฮา ดีใจนำหมดนะครับ มาแล้วก็เอาควายไปเลี้ยงแบ่งควายไปเลี้ยงผมดีใจนำหมดครับพี่น้องเฮา ยินดีนะครับผมก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ขอแค่ว่า แสดงความจริงใจว่าอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมผม ผมยินดีที่สิเว้า ซอยเว้าหยังเด้อพี่น้องเด้อผมบ่มีหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดคลิปผมก็ คือผมก็คิดนำควายอยู่นะครับบางครั้งผมลงไปผมก็เห็น มีผู้อยากได้มีผู้หยังไงผมก็อยากให้เอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้ออย่างหน่อยๆก็ ซอยๆแบ่งไปเลี้ยงก็ให้ชีวิตน้องเขาได้อยู่ไปอีกนะครับผมถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว มันมีความจำเป็นมาเราต้องปล่อยออกไปจั่งใดก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่า ขอแค่ได้ยินว่าเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเฮาจะปีหนึ่งสองปีสามปีผมก็ดีใจครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ผมก็ทำบุญไปนะครับผมก็ ไปทำบุญอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องเฮาก็คิดนำอยู่นะครับผม ก็อยากให้เข้าใจกันนะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้พาพี่น้องเพิ่นมาทางนี้ครับมาเบิ่งแม่อุทัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่อุทัยกับลูกนั่นครับมันก็คุยกันนะครับผม เป็นไดไอ้ใบยกโอ้ไอ้ยกเพชรนะครับผม ฝนตกใส่แล้วเบียงไดมื้อคืนนี่ฮะ <laughs> โอ้ยฝนตกใส่เราสบายเด้ออันนี้ต่อไปก็เล่นน้ำนอนขี้ตมไป อันนี้ไอ้ยกเพชรนะครับสุดล้อนะครับพี่น้องควายเพิ่งจะได้สองปีกว่าเบื่อนสาม นะครับผมแต่ว่าโค่นเขางามงามหูครับพี่น้องตัวนี้ สูงประมาณร้อยห้าสิบแล้วนะครับไอ้ยกเพชรเด้อพี่น้องเด้อควายผูครับพี่น้อง เหมาะสำหรับจะไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม ส่วนทางนี้ก็นี่ครับแม่อุทัยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเบิ่งกันอยู่ จานลอกสิมาขอแบ่งไปเลี้ยงครับ เบิ่งเป็นคลิปแถมครับพี่น้องมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ
แล้วลูกมัน
นี่ก็ลูกแม่อุทัยครับพี่น้อง
ไงแห้งแม่แน่เนาะ นั่นครับถือว่ามันสองตาผมสอง เมียแล้วไหลฮะเมียตัว เขาเป็นดอกครับก่อนเขาไปนำมัน เขาไปกวด
เบาๆนะครับผมโอ้ เบิ่งมื้อนี้เถือกฝนเถือกน้ำคงเคียงออกดีกว่าเก่าเนาะครับ
มันเต็มเลยครับกล้วยมันกำลัง
<laughs> เต็มเลยเถือกฝนเด้
โอ้ ลูกมันได้ไงเนี่ย กล้วยเถิกยังบ่ซ้ำเนี่ยจะโน่นเนี่ย ตื่นเราได้หาเรามาสองเจีย
<laughs>
อันนี้เราบ่ตื่นเราคือผม
แม่นบ่ครับ
เมื่อเมื่อกี้ยืนอยู่นี่นะมันเงาคือกันครับกล้วยมันเบิ่งเงาตัว
บ่ <laughs> โอ้เบิ่งเงา
แม่นครับคือ คือผมใส่หมวกเนี่ยใส่เป็นหยังผมคือต้องใส่หมวกหัวผมจะบอกเลย
<laughs> ครับผม ครับ
เป็นนายฮ้อยนะ ถ้าผมไปหางัวหาควายงัวควายสิฮู้จักหมดเลย
ครับผม
อันมือได้ถอดหมวกไปนี่สิตื่นไก่ผมคือกันนี่ไก่เลี้ยงไก่ตีที่จริงผมเลี้ยงไก่ตีนี่เด้อ
โอ้ ครับผม
คอกสิแตกเลย
ครับ
นี่แหละคือผม
อันนี้เป็น เป็นวิชาของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแม่น
นี่ผมมาสองเที่ยแล้วยังเตือนผมคืออีหลีนั่นแหละ
เบิ่งนมไงครับแล้วก็ตุ่มนมคือว่าบาซิลห้องนะครับตระกูลกล้วยบ่คือกัน
โอ้แม่เขาแม่โค่นเขาใหญ่อีหลีครับมาในทางชัยภูมิเราก็มาเบิ่งแม่อุทัยเด้อพี่น้องเด้อก็
จานเราพี่น้อง
ถือว่าเป็น ก็คือว่าล่ะครับยินดีพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาเบิ่งอยู่คอกล่ะครับผมมันเป็นจั่งใดจั่งใดก็จั่งสิได้บ่ว่ากันทีหลังนะครับพี่น้องมาเบิ่งอยู่คอกพอใจ ถูกตาถูกใจเราก็จั่ง ตกลงกันนะครับคันเบิ่งอยู่ใน กล้องเบิ่งอยู่ในคลิปบางที่มันก็กล้องมันก็ตั๋วนะครับพี่น้องเพราะว่ากล้องซุมื้อนี้มันดีนะครับ ผู้ขี่ให้ให้ถ่ายมากับผู้ดีนะครับผมผู้ผู้ดีอยู่แล้วถ่ายออกมาแห่งผู้ดีเติมนะครับผม ผู้อ้วนๆถ่ายมาก็จ่อยนะครับผม ผู้จ่อยอยู่แล้วถ่ายเข้าไปอ้วนก็มีนะครับผมกล้องซุมื้อนี้มันดีเด้อพี่น้องเด้อเพราะนั่นก็
กล้วยมัน
ไม่หยังมาเฮาก็มาเบิ่งอยู่ด้วยตาตัวเองแหละครับผม
แล้วแต่ตระกูลแล้วแต่ราคา
สิบปากว่าบ่ทอตาเห็นสิบตาเห็นบ่ทอมือค้ำครับพี่น้องเฮาเพราะนั่นก็
โตซื้อ
ผมยินดีนะครับพี่น้องเฮาแล้วก็แต่ว่าวงเล็บไว้อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงเด้อนะครับผมยังยืนยันเด้อเอาไปเลี้ยงนะครับผม บ่อยากให้เอาไปแนวอื่นนะครับผมเพราะว่าผมก็ ถ่ายไปผมก็คิดนำนะครับพี่น้องเฮา
ตกลงกับผมเก้าหมื่นห้าเด้แม่ลูกอ่ะ
โอ้พี่น้องเฮา <laughs> มื้อนี้ก็พ้อเรื่องราวประทับใจเด้อพี่น้องเด้อก็ ก็คือมื้อนี้ก็จริงๆแล้วผมคือยังผมว่าครับจริงๆอาจารย์เรา เขามาถามผมว่าแม่อุทัยลูกอุทัยผมก็เลยบอกกับอาจารย์เราว่า ให้มาเบิ่งอยู่คอกซะนะครับผมเพราะว่าบางครั้งกล้องมันตั๋วนะครับ บางทีอาจารย์เราก็มาเบิ่งแล้วล่ะเราพาไปถือกใจแม่นั่นครับพี่น้อง <laughs> ถือกใจแม่ไอ้ที่มีแนวโน้มว่าลูกสิได้ สิได้ลูกแฝดนะครับผมนั่นแม่นั่นฮู้ฮู้ได้พี่น้องเฮา โอ้ผมก็แสดงความเสียใจนำเด้อที่ติดต่อผมมาก่อนหน้านั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นทางน้ำพองทาง ทางน้ำพองทาง ซ้ำศอกซ้ำสูงทางไหนที่โทรมาหาผมมื้อนั้นนะครับผมมื้อนี้เพิ่นก็ ตกลงแล้วนะครับผมตกลงเพิ่นเพิ่นขอแม่นั่นนะครับแม่ไอ้ที่ว่าไว้สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อส่งให้อีกต่างหากนะพี่น้องเฮาจากขอนแก่นไปฮอดคอนสวรรค์ ประมาณ ประมาณ ประมาณจักกิโลกว่าครับอาจารย์ ประมาณร้อยโลนะครับก็ไปส่งกันนะครับผม ก็ไปส่งกันนะครับผมก็ เราไปส่งให้กันพร้อมนี่คือความจริงใจครับพี่น้องเฮา อันผู้อยากได้ก็มันเว้ากันนิดเดียวนะครับพี่น้อง บ่ได้ยากจักเม็ดนะครับทาง อาจารย์ผมทางนายฮ้อยสันพี่สันเราก็เว้าง่ายๆเด้พี่น้องเฮา นี่คือความประทับใจเด้พี่น้องเฮาเพราะนั้นก็นี่ล่ะผมถึงบอกว่า มีหยังก็ให้เว้ากับเจ้าของควายเพิ่นถ้าเว้าแล้วบ่ตกหยังมันคันมันบ่เหนือบ่ากว่าแรงอีหลีก็โทรมาหาผมนะครับผม ผมพามาเบิ่งอยู่คอกได้ถูกใจจังเอาครับพี่น้องบ่ถูกใจก็
ผมมีอ่าวผู้หนึ่ง
บ่ต้องนี่ครับพี่น้องเฮาบ่มีหยังหลายนะครับผมเพราะว่า
โดน รู้จักแล้ววะ
บางครั้งเฮาเบิ่งในคลิปกล้องมันออกจากตัวนะครับแต่ว่าคันเฮามาฮอดอยู่คอกแล้วเห็นบ่ แม่อุทัยเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็เพิ่นมาถูกใจแม่นี่ครับพี่น้องแม่ แม่ที่มีแนวโน้มว่าจะได้ลูกแฝดนี่กันแล้วมัดจำกันแล้วเรียบร้อยครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ ก็ถือว่างานผมสำเร็จไปอีกงานหนึ่งนะครับพี่น้องเฮาก็ดีใจนำพี่นำน้องนำ ผู้เพิ่นมาฮอด หม่องฮอดคอเพิ่นอยากได้อยากขอแบ่งไปเลี้ยงนะพี่น้องเฮาผมดีใจนำดีใจนำหมดนะครับเพราะว่าผมมาถ่ายคลิป ผมก็ให้เกียรติทั้งเจ้าของควายให้เกียรติทั้งผู้เบิ่งนะครับผมแล้วผมก็หวังว่าพี่น้องเฮาผู้เขามาเบิ่งคลิปก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังเฮาคนไทยนำกันคุยกันนะครับผมพี่น้องเอาคลิปนี้เฮาก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับก็ถือว่า เป็นคลิปแถมแล้วก็เฮาก็จบกันด้วยความประทับใจครับพี่น้อง
ไล่จับ
ผมก็ยังคงสิเดินทางหาเรื่องเล่าวดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าครับผมครับ ช่องนี้นะครับผมเบ้าก่อนฮักคนค้นชีวิตแล้วก็ฝากติดตามเพจก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตด้วยเด้อพี่น้องเด้อผมก็ยังคงออกเดินทางท่องเที่ยวคือเก่าครับเดี๋ยวลงให้ไปเบิ่งกันทั้งสองช่องสองเพจ สองช่องสี่อา
มีแถม
สี่ channel สองช่องทางคือเก่าครับพี่น้องเอามือนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ
เราเราประกันว่าผมว่าเป็นตัวแม่แล้วบอกพอแล้วจับ
ขอกราบสวัสดีครับนะครับผม
โอกาสแปด